ครับนี่ลุงสงัด <coughs> ตัดอ้อย ตัดอ้อยคัดพิเศษได้นี่เสียไว้ปลูก ปลูกของเงินปีหก หกเจ็ด ทับหกแปดก็คือ ปลูกปีนี้ปีหน้าจังสิได้ตัดเนาะครับเนี่ย ขยายออกมาตัด อันที่มัน เห็นต้นอยู่ตรงๆนี่บ่เอาพันธุ์ได้ครับเนี่ย ปลายด้วนก็คือบ่เอานั่นเอาหมูว่าปลายด้วนนะครับ นี่ นี่ หมูนี่ปลายบ่ด้วนที่ผมเอาเนี่ย ครับ เนื้อที่สี่ไร่ แปลงนี่ได้แปลงกกขามสี่ไร่ สิตัดไว้จักสามร้อย สามร้อยมัดนะครับมัดหนึ่งกับประมาณสิบบ่เกินสิบสองลำ พี่น้องลองเอา สามร้อยมัดตั้งเอาสิบสองลำไปคูณ ต่อมัดนะครับมันสิตกจากลำ ครับคำนวณเบิ่งนี่แหละผมสิตัดไป เนี่ยตัดแล้วก็สิได้ ตัดได้ก็สิแบกเข้าไปไว้มุมบนนะครับเพราะว่าเพื่อสิสะดวกในการเอารถเขามาขนเอา ครับ อ้อยนี่ ตัดไว้ตากแดดจักประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับน้ำหล่อเลี้ยงมันสิไหลลงตา ไหลลงตาอ้อยนะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตาอ้อยจักหน่อยเนาะเขาเอิ้นว่าตาอ้อยคือแบบใดนี่ ครับ ครับนี่คือตาอ้อย นี่ นี่ตาอ้อยนี่ นี่แหละมันสิเกิดดีตาอ้อยสีเขียวเนี่ย นี่นี่ตาอ้อย นี่ก็ตาอ้อยครับ ครับนี่ตาอ้อยเขาเริ่มตาอ้อยได้เนี่ย เนี่ย นี่ตาอ้อย เขาถิ่มไว้จักอาทิตย์หนึ่ง น้ำก็เสียไหลลงมาตาอ้อยนะครับเนี่ย นี่ตาอ้อยครับอ้อยอ้อยมันจะเกิดนอมันจะเกิดจากตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็สิเป็นหากนะครับเป็นหากอ้อมเลยแล้วเนี่ย แล้วนอที่เกิดจากตรงนี้ นี่ครับ นอที่เกิดจากตรงนี้ ครับ เขาต้องเบิ่งสังเกตเบิ่ง ตาก็คือตาอ้อยสิมีตาดีนะครับนี่ตาดี นี่ตาดี ครับเนี่ย อ้อยที่อ้อยที่ผมมันบ่ตัดเอาก็คือมันสิเป็นอ้อยอ้อยด้วนเนาะ มันยอดมันด้วนไหมคันยอดมันด้วนน่ะมันสิแมงกิน ก็เลยบ่ต้องเอาก็เลยต้องคัดเอานะครับคัดเอาก็เลยสาจักหน่อยว่า คัดเป็นพิเศษไหม เพื่อสิบ่ให้มันเป็นเอ่อเกิดขึ้นมาแล้วมันสิขาวจังซี่ไหม เนี่ยผมเนี่ยผมนั่งอยู่ตอนนี้กำลัง ลมเทิงลมเทิงแดดแล้วเนี่ย ตัดกะว่าสิเอาสามร้อยนะครับสิเอาสามร้อยมัด เหลือหน่อยเหลือหลายก็จังสิ ตัดเพิ่มครับเนี่ย ตัดลงไปฮอดพุ่นนะครับพุ่น พุ่น เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมถ่ายเบิ่งอยู่เดี๋ยวผมติดตัดอีกอยู่ เพราะว่านี่ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ ครับ นี่แหละผมสิขยายพันธุ์ต่อเนี่ยเขาเอิ้นว่าอ้อยขอนแก่นสามเนี่ยนี่ อ้อยขอนแก่นสาม การเฮ็ดอ้อยนี่ใส่ทุนหลายอยู่ครับใส่ทุนหลาย คำว่าใส่ทุนหลายคืออ้อยนี่ต้องมีปุ๋ยครับ อ้อยมักปุ๋ยได้ขันบ่มีปุ๋ยก็คืออ้อยว่างามนี่แหละ ส่วนหนึ่งคนก็ว่าอยากปลูกอ้อยเพราะว่ามันใส่ทุนหลาย ใส่ทุนหลายเพราะว่าอ้อยอ้อยหมู่นี้มันมักปุ๋ย ของผมมันเป็นขอนแก่นสามเห็นบ่ พี่น้องเบิ่งน้ำหยัง บ่มีหญ้าเด้แปลนมันแปลนมาคักเลยเด้ คันบ่มีหญ้านี่หนูก็บ่เข้ามากัดตัวอ้อยเด้ เนี่ย เนี่ยอ้อยที่บ่ทันได้ตัดหมู่เนี่ยที่บ่ทันได้ตัดเด้นี่ ความสูงเกือบสามเมตรครับ นี่ ความสูงเกือบสามเมตร บ่ฮู้ว่าโรงงานเพิ่นสิเปิดเมื่อไหร่เนาะครับบ่ฮู้ว่าโรงงานเพิ่นสิเปิดเมื่อใดนี่ครับ ถ่ายเบิ่งเนาะพุ่น ผมสิเอาเสเอาสามร้อย สามร้อยมัด เอาสามร้อยมัดก็สิตากแดดไว้จักอาทิตย์หนึ่ง เพื่อให้น้ำหล่อเลี้ยงลงมา อยู่ระหว่างตานะครับจึงสิเกิดดี ครับเนี่ย ครับคลิปนี้ ส่ำนี้นะครับเนาะลุงสงัดให้เบิ่งส่ำนี้ เดี๋ยวสีถ่ายเบิ่งมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมและติดตามนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ